สวัสดีครับ <coughs> วันนี้อยู่กับผมในเกม Minecraft ฮะ อยู่ในแมปหาปุ่มนั่นเอง เอ่อ ตอนนี้ผมหายไปนานเลยฮะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป นะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนาน โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอเคครับ ไปดูกันเลย อันนี้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะฮะ อ่านเองนะครับ อ่านไม่ออก แบบแรกนะฮะ อยู่ไหนวะ อ้าว โอ้โห อยู่บนหัว อยู่บนหัวก็มี ไปครับ อืม นั่นนะ ซ่อนหีบไป แอบดีกันไม่ได้หรอกนะ <coughs> ชิวๆอ้าวทำไมประตูมันล็อกล่ะ อืม แปลกๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่างมันดิ อืม อันนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ย พอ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  อยู่พอได้แล้ว พอพอ ไม่หยุดเลยโอ้ย อืม อันนี้มันแปลกๆนะ อะไรย้ำเหรอ เอ๊ะ นั่นไง เจอแล้ว โอเคครับ มาต่อไปเลย เออเหอะ เป็นลาวาแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย นั่นนะ ว่าจะกระโดดมาสักหน่อย อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก อึ๊บ โอเคครับ เจอละ ไปด่านต่อไป เอ้ย ติด อืม อยู่ไหนวะ ไม่มี โอ้ย ไม่มีเหรอ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มี โอ้โห อือหือ มองลงมาข้างล่างนี่เห็นชัดเจนเลย หีบอยู่ตรงนั้น เราต้องหาทางขึ้น อ้อ อยู่ไกลมาก ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อีซี่อยู่ เอิม เออ ติด ไป ไป โอเค หาทางออกเจอแล้ว ไปกันดีกว่า เออ โอ้ย โอ้ย อะ เออ มาด่านต่อไปแล้วครับ อื้อหือ แบบนี้ผมรู้เลยว่ามันอยู่ไหน มันมีทางขึ้นไปทางนู้น แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนู้นครับ เราจะไป ผมว่ามันต้องมีกล่องอยู่ข้างบนนั้นแน่ๆ ไม่ถึงอะครับ ไม่ถึง ไม่ถึง อืม ถึงแล้วครับ ฮึบ อืม เอ้ย เกือบตกครับ นั่นไง เห็นละ อันสีเหลืองๆนี่ จริงนะฮะ มันอยู่ข้างบน ว่าแล้ว ว่าแล้ว เออ แล้วมันจะหาไงอ่ะ หาไง เอ๊ะ มี pickaxe ให้ด้วย ถ้าขุดเลยวะ หืม บล็อกอะไร อืม นั่นแน่ ไม่เนียน ไม่เนียน แอบไม่เนียนเลย แอบไม่เนียน ไม่เนียน ไม่เนียน อันนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย มีหีบเยอะแยะ โอ้โอ้โห ไม่เนียนนะครับ มันจะให้เราวางตรงไหนวะเนี่ย เอาตรงนี้ ด่านสุดท้ายแล้ว หืม <laughs> ไม่เนียนครับ ไม่เนียน ด่านสุดท้ายแล้วครับ เนี่ย ด่านสุดท้ายแล้ว ไม่เนียนเลยนะ ไม่เนียน โอ้โห มีสองกล่องด้วย เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่มีว่ะ เอ๊ะ หรือว่าหีบนี้ นั่นไง มันไม่เนียนเท่าไหร่เลย โอเค ไป โอเค ชนะใสๆ ก็ง่ายอยู่นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวจะมีวันไหนอะบ๊ายบาย สวัสดีครับ กด subscribe ด้วยนะครับ